สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพามาแนะนำชุดโต๊ะอาหารมาใหม่ของทางร้านเราค่ะ ชื่อว่าตัวชุดโต๊ะอาหาร Osso โดยจุดเด่นของตัวชุดโต๊ะอาหารเซตนี้นะคะ จะเป็นส่วนในเรื่องของตัวสีสัน และลวดลายบนแผ่นหิน สีของตัวโต๊ะนี้นะคะจะเป็นสีโรสโกล ซึ่งเป็นที่นิยมและทันสมัยมากเลยค่ะ Top นะคะจะเป็นหินแท้แต่งลายอย่างดี ซึ่งคุณลูกค้าสามารถเลือกลายบน top ได้เลย ส่วนขาของโต๊ะชุดนี้ก็จะมีลวดลายที่สวยงามมีเอกลักษณ์แบบนี้เลยค่ะ ฐานตั้งโต๊ะทำมาจากสแตนเลสแท้เกรดพรีเมียม ไม่มีขึ้นสนิมแน่นอนค่ะ เก้าอี้ในเซตนี้นะคะมีชื่อว่า Luxury-c ค่ะ ขาเป็นสีโรสโกลเบาะหุ้มด้วยหนังแท้อย่างดี ทนน้ำ ทนแดด ไม่แตกลาย แถมยังสามารถทำความสะอาดได้ง่าย มีให้เลือกด้วยกันสองสีค่ะ สีขาวและสีน้ำตาล คุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากได้ชุดโต๊ะอาหารครบชุดแบบนี้ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage KBfurniture หรืออยากจะชมสินค้าจริง ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่โชว์รูมของเราได้เลยค่ะ